สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีสวัสดีวันนี้ เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันที่ 18 มีนา 2565 วันนี้เรามีนัดกันกับ 1200 custom อีกหนึ่งคันลูกค้าเก่าเจ้าประจำ วันนี้ มาจูน กล่องดำ fuelpak ให้ใหม่เขาซื้อมาแล้วเขาซื้อมาเองจูนเองแล้วมันไม่ได้ ก็เลยให้ผมมาจูนให้ใหม่มาให้ผมจูนให้ใหม่ แล้วก็มาให้ใส่จะให้ใส่ไฟสปอตไลท์ ไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟ มันเป็นไฟ2 step ก็คือมีสปอตไลท์กับไซเรน ก็ต่อ เดี๋ยวเรา จูนเสร็จต่อไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไปถามเขากัน ไปดูกันว่ามันจะจบไหมจูนไปแล้วมันจะดีขึ้นไหม ไฟต่อไปแล้วมันจะช็อตไหมไม่รู้เดี๋ยวเราไปถามกันไปรุ่น ไส้ท่อพี่ไม่เหมือนกันเหรอ ไส้ท่ออ่ะ
ไส้ท่อ
ทำไมเสียงไม่เหมือนกันอ่ะ
มันเหมือน ก็ใส่ไอ้
มันเสียงมันไม่เหมือนมันเดินจังหวะแปลกๆอ่ะ
แก้ว
ตอนนี้มันมาหมดแล้วนะ อันนี้จะออกแหลมๆท่อนี้ เห็นไหมอันนี้จะออกนุ่มๆ
ก็ที่ออกกู้หน่อย ตัวนี้เหมือนใส่ใยแก้วไว้หน่อยนึง
ผมก็ว่ามันเสียงมันแปลกๆไง
อ๋อ ก็จะออกแหลมหน่อย ต้องต่อลง
ไปเลย1สับ2เวลาสับเกียร์ดูว่า สับเกียร์ห้อยไหม พอสับเกียร์ ปุ๊บกระแทกคันเร่งส่งวอดวูบรอสะดุดสะอึกอะไรไหมยกคันเร่งมีตดไหมพยายามลองให้ได้หมด ทุกเกียร์ ลองดูแล้วว่าขาไปเนี่ยลองให้หมดเลยพอขากลับพี่ก็ขี่แบบที่พี่ขี่ว่า ปกติพี่ขี่แบบเนี้ยมันดีขึ้นแย่ลง ครับผมจะได้รู้ มาทรงเดียวกับคันข้างในเลย หลังจากเราจูนให้ไปเรียบร้อยจูนไปแล้ว เขาไปลองอยู่ เดี๋ยวรอเขากลับมาดูดิถามดูหน่อยว่า มันดีขึ้นกว่าที่เขาเล่นเองไหมมันดีขึ้นกว่าเดิมไหมเดี๋ยวรอเขากลับมาไปเอามาแล้ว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 
ของจอด
ปั๊บ ไปลองมา เป็นจังได
นิ่มมันนิ่มขึ้นอ่ะนิ่มขึ้นเยอะเพราะว่าจากเดิมที่มันกระแทกพอกระแทกปุ๊บผ่อนเนี่ยมันตดกระจายเลย แล้วก็ตอนเนี้ยมันหายหมดแล้ว smooth ขึ้น
แล้วขี่ดีขึ้นขี่เป็นยังไงเอ่ย
เวลากระแทกมันนิ่มขึ้นอ่ะเวลา
ความรู้สึก
เร่งเวลากระแทก ขึ้นมันก็มัน
ออกตัวเกียร์หนึ่งลากเกียร์หนึ่งไปตัดไหม
ไม่ตัดก็ ไปนิ่มๆเลย
สับเกียร์ห้อยไหม
ก็ ไม่ห้อยนะ
สับเกียร์ไม่ห้อยกระแทกคันเร่งส่งมีวอดมีรอมีวูบมีอะไรไหม
ไม่มีเลยพี่
ก็ต่อตามมือเลย
ครับใช่
ยกคันเร่ง
ยกคันเร่ง มีจังหวะเดียวนะที่ มันตดจังหวะเดียวแค่
เพราะอย่างที่ผมบอกว่าไส้ท่อพี่มัน
<laughs> โอเคครับ
ใช่ไหม แต่ว่าโดยรวมแล้วถ้า
โอเคแต่โดยรวมแล้วหายแล้วอาการที่แบบผมเบื่อเบื่อเนี่ย
คิดว่ามันดีขึ้นไหมดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
ที่ เยอะเลยหาแบบ อาการเดิมที่แบบเบื่อเบื่อนี่หายเลย
จากที่มีเล่นเองอะไรเล่นเอง
เล่นเองใช่ครับ
เล่นเองมาเต็มกราฟเลยคันนี้
ครับ
ก็จูนให้ใหม่ไปเรียบร้อยกล่อง fuelpak 3 แล้วก็ต่อสปอตไลท์ให้ด้วยนี่ทีเด็ด
อ่า
พี่ไปเปิดไปลองยัง ลองเปิดยังสปอตไลท์
ลองละ
นี่ ปั๊บปิดเปิด นี่โอ้มี
อ่า
ไซลงไซเรนด้วยนำขบวนสบายเลยคราวนี้
ขบวนโพลิส
อันนี้เรียบร้อยไป
โอเค ครับ
คิดว่าจบไหมเนี่ย
เดี๋
มีอะไรต้องแก้ไหม
ยววันอาทิตย์จะวิ่งซัดยาวๆดู
อันนั้นไปลองดู
แล้วเดี๋ยวมี ไงเดี๋ยวมารีวิวอีกที
ไปแล้ววันนี้ที่ไปลองคิดว่ามัน
<laughs> มันโอเคนะมันจบแหละ อาการที่เคยวิ่งแล้วมันไม่ มัน นี่เหรอคือมันวิ่งมันก็วิ่งได้แต่ว่าแต่เบื่ออาการที่มันตดมันไม่ใช่
เมื่อก่อนใช่ไหม ตอนนี้
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
ครับ
เจ้าของบอกจบก็จบแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์พี่ไปไหนเนี่ย
จบ ว่าวิ่งไปว่าไปฉะเชิงเทราดู
ไปทริปหรือไปอะไร
ไปไม่ได้ไปทริปไปเนี่ยนะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ๋อ
ซัดยาวๆดู รอบหนึ่ง
พี่ไปลองซัดดูเลย
ครับ
หวดกันยาวๆ
ครับเดี๋ยวจะลองดู
จะไป เมื่อกี้พี่ไม่ได้ลองเปิดเลย
ไฟไม่ได้ลอง
อ๋อไม่ได้ลอง น่าจะสว่างเลยมืดๆอะ
ครับ
พอไฟสว่างอยู่ใส่ลงไซเรนพร้อม
โอเค ครับ
ทำสวิตช์สองทางสามทางเนี่ยปวดสตาร์ทกันอยู่
ไล่อยู่หลายชั่วโมงเลย
โอ้ย ตายตายสวิตช์นี่สวิตช์กันน้ำด้วย ปั๊บ เปิดสปอตไลท์ เปิดไซเรน เปิดไซเรนอย่างเดียว ไซเรนอย่างเดียวเปิดสปอตไลท์ด้วย ไซเรนด้วย หรือจะสปอตไลท์อย่างเดียว โอเคเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยครับ หัวเยี่ยม
จบไหม
คิดว่าจบนะ
<laughs>
คิดว่าจบนะลองเดี๋ยวลองทริปยาวๆดูซัดยาวๆดู
ซัดเลยวันโอ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์ล้างรถพอดี
ครับ ครับ
วันอาทิตย์ไปล้างรถอย่าไปฉีดมากนะประกงประกับเนี่ย
ใช่
ช็อตมาแล้วเสียตังค์หลายพันน่ะ
ครับ
แพงด้วย
โอเค
เจ้าของบอกจบก็เรียบร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ